สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน มาแนะนำที่ดินนะคะอยู่ในโซนของไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะ บนเนื้อที่กว้างๆ 8 ไร่ 60 ตารางวาค่ะ เจ้าของขายยกแปลงนะคะทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้นะคะเหมาะสำหรับการทำโรงงานโกดัง ศูนย์กระจายสินค้านะคะ หรือท่านใดนะคะ สามารถไปจัดล็อกนะคะ แล้วสร้างโกดังขายนะคะ ก็สามารถทำกำไรได้อย่างดีเลยนะคะทุกท่าน ปัจจุบันนี้นะคะใช้เป็น โรงงานตอกเสาเข็มอยู่นะคะ ในที่ดินแปลงนี้นะคะ ในพื้นที่ดินก็จะมีบ้านนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ อีก 3 หลังด้วยกันนะคะทุกท่าน เนื้อที่ทั้งหมด 8 ไร่ 60 ตารางวาค่ะ ก็ตกตารางวาละ 7,669 บาทนะคะ ราคา 25 ล้านบาทนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีศาลพระภูมินะคะ ก็ สามารถเชื่อถือได้นะคะ คลองหนองนาอยู่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็มีคลองเล็กขนาบด้านข้างด้วยนะคะ คลองเล็กขนาบด้านข้างนี้เจ้าของเก่าเขาขุดเองนะคะ ทุกท่าน ถ้าหากไม่ชอบใจก็สามารถที่จะกบได้นะ ทำเลดีนะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพค่าโอนคนละครึ่งค่ะโฉนดครุฑแดงนะคะ สามารถโอนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะคะ พร้อมโอนนะคะ ไม่ติดพันธะใด ๆนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะ ต้องการที่จะรับซื้อที่ดินแปลงนี้นะคะ เพื่อไปทำกำไรต่อนะคะ ติดต่อสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมง นัดดูที่ดินได้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ วันธรรมดาเจ้าของที่อาจจะติดงานประจำอยู่นะคะ ก็เลย รับนัดดูเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ แต่ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้าไปกันได้นะคะ ตามเบอร์ติดต่อและ ID Line ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินใส่ไว้ให้นะคะ ที่ใต้คลิปลองคลิกเข้าไปดูตรงคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะคะ มีทั้งรายละเอียดเบอร์โทรและ ID Line ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินขอลาไปก่อนมาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคงจะมีประโยชน์แก่ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ